ก็ขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เพราะผมนนซ่า51นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ เซฟหายนะครับ เพราะว่าผมลง mod นะครับ เสร็จแล้วผม คือตอนผมลง mod นะครับ มัน เกิดข้อผิดพลาดนิดนึงนะครับ ทำให้เซฟผม RIP นะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ ผมก็ได้ ลง mod ใหม่เรียบร้อยครับ แล้วก็ยึดอันนี้เป็นหมู่บ้านผมนะฮะ แล้วก็ไอของพวกนี้ผมเสกมานะครับ บอกไว้ก่อนนะฮะ ของพวกนี้ผมเสกมาหมดเลยนะครับ พี่แกไม่อยากเข้าหมู่บ้านก็ตามใจเลย ไอพวกนี้ก็เสกมาครับ ส่วนในของข้างในตัวผมนี่เป็นของจากกล่องนะฮะ โอเคครับ มาต่อกันเลยครับ ความลืมตอนที่แล้วครับ เนื่องจากเซฟหายนะครับ ผมก็จำไม่ได้นะครับ เนื่องจากผมเหงานะครับ ผมเลย add Protector Bank 1293 มาเพิ่มนะฮะ แป๊บนึงขอเวลาสักครู่ครับ โอเคครับท่านผู้ชมกลับมาแล้วครับ เมื่อกี้ผมเจ็บคอมากๆนะฮะ โอเคครับ ก็ ตอนนี้เราอยู่ที่นนซ่าวิวนะครับ ตั้งชื่อให้เหมือนเดิมครับ เผลอตีพี่แบงค์กำเอ้ยหนึ่งทีหนึ่งทีหนึ่งที พี่แบงค์เขาเดี๋ยวก็เลย spawn เองนะครับ ท่านแบงค์12993เลย เดี๋ยวผมจำไม่ได้ มันมี อู้ ท่านผู้ชมดูดิ เนี่ยดู เนี่ยท่านผู้ชมมันเป็นอีกแล้วอ่ะ ผมปรับซูมเป็น F12 แล้วอ่ะ แล้วมันก็ไม่ยอมปรับอ่ะ โอเคครับ เดี๋ยวผม ผจญภัยนิดนึงนะฮะ อ้าว what the โอ้ย โอ้ what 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 is it เดี๋ยวสักครู่หนึ่งนะครับ เดี๋ยวสักครู่ครับ ท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้เกมบั๊กครับ ผมตกลงไปใต้โลกเลยครับ โอเค ผมก็เสกของมาเพิ่มนะฮะ ก็เป็นของที่มีอยู่แล้วแหละ เอาจริงๆผมมีขวานไม้ด้วย ผมไม่เสกเพราะว่าผมเสกอันนี้มาแทนขวานไม้นะ มันทำให้ผมเสียเวลาเลยเนี่ย กว่าผมจะออกมาจากตรงนั้นได้ แล้วมันตกโลกแล้วมันไม่ตายอะครับ มันอนาถ เดี๋ยวผมค่อยเช็คว่าเป็นมอดอะไร ผมจะได้ลบทิ้งเลย ชึบสวิมมิ่งแป๊บ เนี่ยขุดตอนอยู่ในน้ำมันช้ามาก โอ้โห ท่านผู้ชมดูดิ เท่มาก ผมต้องเอามอดเอาของไปข้างหลังออกแล้วแหละ มันอะไร สักครู่หนึ่งนะครับ โอเคครับ ท่านผู้ชมกลับมาแล้วครับ ก็ต้องขออภัยที่มีข้อผิดพลาดเยอะมากครับ โอเค มันก็ค่อนข้างเน่านะครับ เพราะว่ามอดมาชนกันนะ ไม่ต้องกลัวครับ คลิปหน้าไม่เป็นแบบนี้แน่นอนครับ เดี๋ยวผมหาดันเจียนดีกว่า พวกคุณจะได้ไม่เบื่อ โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอครับ ท่านผู้ชมครับ ผมเจอหลุมครับ ก็ว่าอยู่ทำไมไม่มีมอน ผมออกจากหลุมนี่ดีกว่า มันดูไม่ปลอดภัย เดี๋ยวก่อนนะ ผมจำได้ว่า อันนี้ผมเสกของที่ผมมีอยู่แล้วนะฮะ เสกของที่มีอยู่แล้วมานะครับ ถึงจะไม่มีเยอะขนาดนี้ก็เถอะ ช่างมันนะครับ ผม ไม่สนครับ โอเคครับ ผจญภัยกันดีกว่า เทสโตนเหรอ อ๋อ น่าสนใจ ไม่มีซอมบี้เลยแถวนี้ปลอดภัยครับ โอเค ผมต้องดูก่อนว่า test stone ทำอะไรได้ ปึ๊บปึ๊บ พอขุดเราได้อะไรก็ไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวผมลงมาขุดแบบ ผมขอกลับขึ้นไปก่อนนะฮะ กลับขึ้นมาเอาไม้แล้วก็อื่นๆครับ เดี๋ยวมาเจอครับ อ้าว นี่ต้องอย่างนี้ดิ โอเคครับ เดี๋ยวมาเจอกันครับ โอเคครับ ท่านผู้ชมแล้วเราก็ขุดไม้มาได้เท่านี้นะ เรา pickaxe ผมก็ใกล้ RIP แล้วนะครับ ก็ push push ตึ๊บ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  เอา achievement เล่นก่อนครับ ได้1 achievement 2 achievement 3 achievement แล้วก็ ถ้าผมจำไม่ผิดมันมีอาวุธทำแบบนี้ไหม หรือว่าทำแบบนี้ ผมจำไม่ได้ เดี๋ยวผมขอดูในตารางคราฟก่อนนะฮะ Wooden วาย มันไม่บอกว่าทำยังไง ไอ้พวกเนี้ย มันทำชุดเกราะไม้ได้ไหม แบบอย่างเงี้ย ไม่มีครับ ผมไม่มี mod ผมไม่มี mod ลงไว้ น่าสนใจ ผมหลบไปในหลุมเหมือนเดิมต่อดีกว่า ลึบลึบลึบแต่หลุมมันอยู่ไหนล่ะเนี่ย หลุม โอเค หลุมอยู่ตรงนี้นะฮะ ชึบกระโดดข้ามด้วยความหล่อ หล่อแบบหล่อเทพ ชึบชึบปึ๊บปึ๊บชึบ ชึบ ขุด เราต้องการ3อันก่อนนะครับ 2 และ 3 ครับ โอเค ครบแล้ว ชึบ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  ปึ๊บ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  ปึ๊บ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  โอเคครับ เฮ้ย ไม่ตายด้วยอ่ะ โอ้โห เท่ เท่มาก ขุดได้หรือเปล่าเอ่ย ไม่ได้ครับ ไอเสียงหลอนพวกนี้ผมว่าผมน่าจะเอามันออกไปได้แล้วนะ ท่านผู้ชมว่างั้นไหม มันน่ารำคาญเหรอท่านผู้ชม อีก2อันครับ พ่อแม่พี่น้อง ปึ๊บปึ๊บปึ๊บชึบปึ๊บปู้ achievement เป็นไงล่ะครับ ปึ๊บ เอาอันนี้ไป เอา achievement อีก1อันดีกว่า เอาดาบยัดเข้าไปด้วย ไม่ใช้ เรามีของที่ดีกว่านั้น แน่ เอานี้ไปให้หมดเลย ใช้ได้ เราไม่ใช้แล้วนะฮะ เราก็ต้อง ใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด อ้าว อ๋อ ผมเมาแล้ว ผมเมาแล้ว แถวนี้มีแร่นั้นเยอะมาก เดี๋ยวผมต้องหาก่อนว่ามันทำอะไรได้ เฮ้ย ซอมบี้ ซอมบี้ 12 นาฬิกา 12 นาฬิกาเฮ้ยชูบชูบโตโอ้โหโอ้โหโอ้โหโดนตุ๋ยอ่ะหนึ่งที เฮ้ยชึบหนึ่งทีหนึ่งที เดี๋ยวผมปิดตรงนี้ไว้ก่อน ป้องกันตัวอะไรก็ตามที่จะวิ่งออกมาจากข้างใน ฮะ ปิดได้แล้ว ชัวร์ชึบมาที่ขุดเหล็ก ขุดแล้วได้ test stone ครับ make sense มากครับ ขุด test stone ได้ test stone ครับ test stone เยอะมากอ่ะ ผมว่ามันน่าจะเป็นขยะ เป็นขยะไร้ค่า เอา test stone ยัดเข้าไป มันทำอะไรได้เนี่ย เดี๋ยวสักครู่หนึ่งครับท่านผู้ชมคงสงสัยผมทำอะไร ผมเปิดเน็ตเลยอ่ะ test stone my garbage สักครู่หนึ่งนะครับ ท่านผู้ชมครับ หลังจากเวลาอันนานมากกว่าผมจะหาเจอครับ นี่ครับ test stone ทำอย่างนี้ได้ครับ มันสามารถเอาไปแตกเป็นแร่อื่นได้ครับ เท่ากับว่าตอนนี้มันยังขยะสำหรับผมอยู่นะครับ เพราะผมไม่มีเครื่องแตกไอเทมนะฮะ มันชื่อว่าอะไรเอ่ย Prometheus Chamber โอเค Prometheus Chamber คราฟยังไงดูหน่อย แล้วเนี่ยมาจากไหน โอ้โห ใช้แร่แร่เลยนะเนี่ย ก็คงต้องขุดไว้ก่อนครับ เดี๋ยวสักวันก็คงจะได้ใช้ครับ คือผมอยากทำแบบทำเป็นแฟนตาซีนะ เหมือนที่ลุงพีเขาทำครับ แต่ว่าเนื่องจากแบบผมมีซับน้อยอะครับ แล้วแบบมันก็ไม่ค่อยมีคนดูครับ เพราะฉะนั้นมันก็ไม่คุ้มค่าที่จะทำอะใช่ปะ คือแบบมันไม่คุ้มค่าที่ผมจะทำอะคือลุงพีแกซับเยอะอะยังไงก็มีคนดูครับ แต่ของผมเนี้ยซับน้อยก็ไม่มีคนดูหรอกครับ ไม่มีใครมาสนใจหรอก คือถ้าคลิปมันแบบมันไม่ได้หน้าตาดีจริงๆก็ไม่มีใครสนใจ ต่อให้หน้าตาดีก็อาจจะยังไม่มีใครสนใจเลยครับ อันนี้ผมปีนได้นะ ผมลืมบอกว่าถ้ากด control ค้างแล้วมันจะปีนได้ ผมก็นานมากเลยกว่าจะรู้เหมือนกัน ต้องกด spacebar ค้างด้วย ชึบ เอ้ยชึบปีนปีน เสียงเหมือนสเกลเลย ทำไมมันเกาะไม่ได้แล้วเนี่ย มันเกาะไม่ได้แล้วอะท่านผู้ชม ไม่เป็นไรผมต้องออกแบบวิธีคลาสสิกแล้วแหละ เดี๋ยวผมกลัวสเกลมากเลย ไอเสียงนี่อีกแล้วน่ารำคาญ ชึบ เอ้ยตกใจวัว พี่บ่าว ลาก่อนพี่บ่าว เฮ้ยเจ้าโอ้โหอันนี้โจทย์จริงอันนี้โจทย์จริงแล้วไม่ตกใจโจทย์จริงด้วยนะ What the heck มาเกิดตรงนี้เลยเหรอ โอ้ลือต้องรออัวเล่นแน่นอนเลย เดี๋ยวรอตอนเช้าแล้วเดี๋ยวมาเจอกันครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมถึงหมู่บ้านแล้วครับ โอ้ท่านผู้ชมผมหานานมากอะ ไอหมู่บ้านที่ตอนแรกเห็นมันไม่ใช่หมู่บ้านนี้ไง โอ้แล้วตอนนี้ก็มีซอมบี้ถือช้อนอยู่ในบ่อน้ำ เจริญพรเถอะโยม อย่ามาบุกหมู่บ้านของฉัน ดีมากแบงค์แบงค์จัดการมันแบงค์ thank you แบงค์ spider มาแบงค์แบงค์แบงค์ spider แบงค์ แบงค์ตีมันแบงค์แบงค์แบงค์ไอ้ thank you แบงค์ โอ้โอ้ เฮ้ยซอมบี้อะไรอ่ะ เฮ้ยซอมบี้ดิสโก้ เอ้ยซอมบี้ดิสโก้โยโย่เอ้ยซอมบี้ดิสโก้โยโย่ถ่ายโอ้โหซอมบี้ดิสโก้โยโย่ไอ้ซอมบี้ดิสโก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 ้มาดิสโก้มาดิสโก้ดิสโก้โอ้โหได้ note block มา2อัน เอาไว้เล่นเพลงแล้วเอาไว้หนี เดี๋ยวผมต้องหาที่สูงๆอยู่ละ มันไม่ปลอดภัย เอ้ยไม่ปลอดภัยสักที่ชึบโอเค แล้วท่านแบงค์ของเราอยู่ไหนแล้วเนี่ย แบงค์ แบงค์ไปไหนแล้วเนี่ยแบงค์ โอ้โหเพิ่งสังเกตว่ามี dungeon อยู่ใกล้ๆหมู่บ้าน เอาจริงๆผมเห็นตั้งแต่เริ่มแล้วแหละแต่ผมไม่คิดว่ามันเป็น dungeon อ้าวทำไร NPC ทำไร NPC ฮะ มาดิ มาเลย มามอบ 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 เฮ้ย เรานี่มันเป็นแบบ best protector of the year ใครมันมาเหยียบย่ำบนแปลงข้าวเนี่ย เอ้ย แปลงมันฝรั่งเนี่ย อาหารที่เพิ่มอาหารน้อยที่สุดในเกม ถ้ายังไม่ได้เอาไปปิ้งเลยนะ พี่ครับพี่ stay away stay away เลย เอ้ยแบงค์ไปไหนแล้วเนี่ย แบงค์บอทแบงค์บอทหาย อ้าว แบงค์บอทลงไปทำอะไรอ่ะ พี่มันมาแล้วพี่ พี่มันมาแล้วพี่ พี่ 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 พี่มันมาหาผมแล้วพี่ พี่ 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 โอ้โห พี่ทำอะไรของพี่เนี่ย เดี๋ยวผมช่วยไปท่านแบงก์ก่อน อือหือ ตก ขุด เดี๋ยวผม backtrack กลับไปเอาของใน dungeon ก่อน เฮ้ย เฮ้ย ท่านผู้ชมครับ โอ้ มันตกใจมากอ่ะ ท่านผู้ชม เฮ้ย ผมไม่ได้แอคนะ เอาจริงๆ อยู่ดีๆก็มา แล้วแบบ เฮ้ย อ๋อ อ๋อ ไอไม่ไหวแล้ว พี่แบงค์เจ้าจงตายซะ จะได้กลับไปที่จุดเกิด โอเคครับ แล้วเดี๋ยวมาเจอกันครับ ท่านผู้ชมครับ ผมทั้งเดิน ทั้งเปิด game mode ทั้งเดินทั้งบินเนี่ย ไม่เจอครับของผม คาดว่าน่าจะหายไปตลอดชาติตลอดกาลแล้วล่ะครับ เนี่ยเพราะคุณน่ะแบงค์ เพราะไอ้แบงค์เนี่ย ไม่ยอมฆ่า creeper ให้ที่อัญเชิญมาก็เพราะเรื่องนี้นะเนี่ย นิสัยไม่ดี งั้นเดี๋ยวผมปรับ game mode แล้วผมบินไปหาก่อนนะ ผมหารอบที่3แล้วเนี่ย โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันครับ โอเคครับท่านผู้ชม ถามว่าทำไมผมถึงไม่เปิด Keep Inventory 2 ครับ คือผมชอบหาของมากกว่าครับ ผมจะเปิดก็เปิดได้นะ แต่ผมไม่เปิดหรอก แต่เปิดดีกว่า Game rule keep inventory อันนี้คือเสกมาเมื่อกี้ครับ ก็รู้ๆกันอยู่ว่ามีอะไรบ้างนะครับ โอเคครับ ก่อนจบคลิปครับ เพื่อไม่ให้น่าเบื่อเกินไปครับ ได้เวลาลุยแล้วครับ It's the time to start you know Spawn point ไป let's do this เดี๋ยวผม มันต้องมีที่เก็บของนะครับ นี่ เก็บพวกขยะ โอเค ขนมปังอันนี้ผมได้มาจากในร้านนะฮะ มาดูกันสิว่าอันนี้มีอะไรบ้าง ผมขึ้นไปดูข้างบนก่อนเผื่อมี treasure เช่น โอ้โห my god อะไรเนี่ย Memo Please stop stalling อะไรเนี่ย ถึง อีโก้และโปรดหยุดวาง TNT ไปข้างล่าง เดี๋ยวมันจะระเบิด แต่พวกนี้ก็เป็นขยะนะฮะ ผมรู้แล้ว โอเค ผมมีท็อตลืม เฮ้ย เดี๋ยว อันนี้คือมอดอะไรนะ Roguelite Dungeon ใช่ใช่ใช่ Roguelite Dungeon ถ้าจำไม่ผิด มันเขาบอกว่า โอ้ช่างมันเถอะ ขยะล้วนๆ ไม่เป็นไรครับ เราสามารถใช้ขยะพวกนี้ได้ครับ ไม่ได้กลัวซอมบี้นะครับ กลัว creeper ครับ กลัวมันมาข้างหลังครับ อุ้ยอ่ะ อุ้ยอ่ะ อุ้ย อะไรยิงกันแหละ มันยิงกันเองเหรอ โอ้ชะลุ่นมากเลย เดี๋ยว ต้องไปจัดการทุบ spawner มัน เฮ้ยภารกิจเสี่ยงตายพร้อมกับหน้าโซนนุนซ่า510 078861493210เรียบร้อย spawner เก็บไว้ครับ เราปักท็อตไว้เฉยๆครับ ไม่ให้มันเกิด คือเดี๋ยวผมทำเป็นฟาร์มได้ไง โอเค มีธนูแล้วครับ อือหือ spawn แมงมุม ผมเกลียดแมงมุม ทั้งในชีวิตและในเกม นึกว่าแหลก นึกว่าแหลก แต่ลืมไป ไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ ไอ้พวกนี้มันแกล้งแหลกเหรอ แกล้งแหลกเหรอ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดน ปักท็อต mission accomplish โอ้ โอ้ ขยะ โอ้ ขยะ เฮ้ย ใครอ่ะ ผมระแวงครับ ผมระแวง ผมเลยมีสัมผัสดีขึ้นครับ ได้ยินเหมือนเสียงน้ำอะฮะ หรือเสียงสเกล สเกล สเกล เคลียร์ครับ โอเคครับ สนุกมากๆนะครับท่านผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ขอคลิปไว้เท่านี้ครับ สนุกอยู่ที่ท้ายคลิปเนี่ยแหละครับ โอเคครับ ก็สวัสดี ก็ขอจบคลิปไว้เท่านี้ครับ ไม่ได้สวัสดี ก็ขอ ผมลืมพูดไปตอนต้นคลิปครับว่า สวัสดีคนที่ไม่ได้กด sub นะครับ แล้วก็คนที่กด sub นะครับ ก็ขอมาสวัสดีท้ายคลิปแล้วกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ ก็สำหรับคลิปที่ขอคลิปไว้เท่านี้ครับ ก็ชอบกดไลค์และไม่ชอบกด dislike นะครับ ผมจะได้รู้ว่าจะไปชอบคลิปไหน ชอบคลิปไหนนะครับ ก็ถ้า sub ผมถึง 1,000 นะครับ ซึ่งคงจะชาติหน้าตอนบ่ายๆนะครับ ผมก็จะทำคลิป คลิปเป็นเหมือนแบบ เหมือนที่ลุงพีแกทำอะครับ โอเคครับ จากกันไม่ชอบต้องการครับ ลาก่อย เย้ อีกแล้วท่านผู้ชม ผมปิดคลิปไม่ได้อีกแล้ว โอ้